สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอกอุบลรถสวยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อี สี่หก สามสองสาม ไอ เอส อี คันนี้นะครับผม สุดหล่อเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะครับ ปกติเอกอุบลรถสวยจะอยู่ริมห้วยวังนอง วันนี้มาอยู่ตลาดรถไฟครับกำลังก่อสร้างกันเลยทีเดียวนะครับ ขอเปลี่ยน location มาถ่ายทำอ่าบริเวณริมแม่น้ำมูลกันบ้างนะครับ <laughs> โอเคครับ ภายนอกภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ กับ อี สี่หก คันงามมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับผม โอเคครับผม เริ่มต้นที่ภายนอกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ อี สี่หก สามสองสาม ไอ เอส อี คันนี้นะครับผม มือเดียวป้ายแดงครับ รถบ้านแท้นะครับ ออกโชว์รูมมาเลยนะฮะ ตั้งแต่สมัยนั้นเลยทีเดียวนะครับผม เป็นโฉมตายกนะครับ สวยหล่อยอดนิยมกันเลยทีเดียวหรูหราหมาเห่าครับ ใครได้ไปครอบครองนี่ถือว่า นะ มันดูดีดูหรูหรามีระดับนะฮะ ภายนอกครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผม หล่อเลยครับ ตายกแท้นะครับ ดูกันใกล้ๆเลย มุมนี้นะฮะ ตายกแท้เดิมๆครับผม ใครที่ชอบรถเดิมรถดีคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของเก่าดูแลรถได้ดีมากครับ ภายนอกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้เปลี่ยน location นิดนึงครับ มาถ่ายทำบริเวณตลาดรถไฟนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างนะฮะ ยังไม่แล้วเสร็จ อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งสะพานเกลียงนะฮะ ติดกับชมจันทร์นี่ครับ อ่า ดูมุมนี้ครับ ด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายหล่อเลย มือสั่นนิดนึง <laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง <laughs> ขออภัยด้วยครับผม สามสองสาม ไอ ครับ อ่า สามสองสาม ไอ นะครับ อ่า โชคดีนิดนึงนะครับ มีเมฆก้อนใหญ่วันนี้ ไม่แดดเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะฮะ อ่า มุมนี้ครับ อื้อหือ หล่อครับหล่อ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ หกสูบของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม อ่า สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์อัตโนมัติ Steptronic ห้า speed นะครับ smooth ทุกเกียร์ครับ เข้านิ่มนวลทุกเกียร์เลยทีเดียวนะฮะ ถือว่า อ่า รถเบอร์นี้ปีนี้สภาพนี้นี่หายากแล้วนะฮะ ถือว่ายังแจ่มแล้วก็ยังจัดจ้านอยู่เลยครับ โอเคครับ ไปดูภายในกันต่อเลยครับ ประตูแน่นๆเลยนะฮะ อึ๊บ ภายในครับผมสวยครับ ภายในสวยงามเลยนะฮะ มี อ่า เบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory ด้วยนะครับ แต่ว่า ผม <laughs> ผมใช้ไม่เป็น <laughs> แต่ว่าปรับได้นะครับ ปรับได้ อ่า ปรับข้างกระจกพับข้างนะครับ ปรับข้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะ คอนโซลสวยครับ เบาะสวย พวงมาลัยสวยนะครับ ครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ Steptronic ห้า speed เข้าเนียนๆ smooth ทุกเกียร์เลยนะครับผม front เป็นของ Kenwood นะครับ Kenwood นะฮะ แอร์แบ็กมีนะครับ แอร์แบ็กมีคู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงบริเวณเสาเสา A อีกนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> แล้วก็ตรงบริเวณประตูอีกนะฮะ ตรงนี้นะครับ อืม โอเคครับผม รวมหกใบนะครับ อ่า เบาะหนังทั้งคันครับ เบาะหนังทั้งคัน เซ็นทรัลล็อกนะครับ สวยงามครับผม ดูโดยรอบนะครับ ครับ นี่ครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ตรง ประตูคู่หน้านะครับ บริเวณ เสา A นะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กอีก ตรงนี้นะครับ ภาษีหกสี่นะครับผม ภาษีหกสี่นะครับ ปีหน้าเลย สวยงามครับ มาแล้วครับ แดดมาแล้ว รถเครื่องยนต์ดีมากครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แม็กสวยนะครับ แบกเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ Bridgestone ปีสิบเก้าเลยนะครับ ยางยังใหม่ๆอยู่เลย ดอกยางเพียบเลยครับ ใช้อีกยาวหลายปีเลยทีเดียว บอดี้เดิมนะครับ สวยเดิมไม่มีชนนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ รถอายุอานามขนาดนี้ สภาพกิบๆแบบนี้หายากจริงๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแว่นตากันแป๊บหนึ่ง ถ่ายแบบสดๆเรียวๆนะครับ ไม่ต้องตัดต่อเลยให้ดูเทคเดียวกันไปเลย นะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสอง หกสูบ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องพึ่งพา บี เอส ไอ กันแล้วครับ เพราะว่าช่างทั่วไปนะครับ ทำได้หมดนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆเลยครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลย สวยเดิมครับผม น็อตแก้มไม่เคยแกะเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อ่า น็อตแก้มไม่เคยแกะนะครับ น็อตฝามีขยับบ้างนะครับ ขยับบ้างเบาๆทำสีมานะครับ ฝากระโปรง แต่ว่าฝาเดิมนะครับ ดูครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเลยครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเนียนๆเลย ห้องเครื่องเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวดูเลขตัวถังกัน ชัดๆคมๆเลยครับ เลขตัวถังตรงนี้นะฮะ ชัดๆคมๆเลย สองฝั่งนะครับ ครบเลยนะฮะ คานหน้าเดิมนะครับ สวยเดิมเลย นะครับ สติ๊กเกอร์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Responsible ยังอยู่นะครับ เป็นสีเมทัลลิกนะครับ มุมนี้นะครับ โห ซุ้มซอกเดิมครับ ของแท้ครับคันนี้ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งไปว่าทำสีมานะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบเลยนะฮะ จัดจ้านครับ จัดจ้าน โอเค นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวสัก ครู่หนึ่งผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูบอดี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ บริเวณเสาข้างนะฮะ อ่า ระดับลมยาง มีครบนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ เดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะครับ มีเคลียร์สีมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันก็ หลายปีแล้วนะฮะ แต่ว่า ได้สภาพนี้เบอร์นี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะฮะ นะครับผม นี่ครับ สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่นะฮะ เนี่ยครับ อยู่ครบเลย ตัวหนังทรงหนังสืออะไรต่างๆ กระจกแท้ด้วยนะ กระจก บี เอ็ม ดับเบิลยู แท้ กระจกแท้ทั้งคันเลยนะครับ ดูครับ กระจกแท้เลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ โอเค มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยกุญแจรีโมทสามารถเปิดได้นะครับ มีปุ่ม เปิดฝาท้ายอัตโนมัติเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มครับ นี่ ไม่น่า <laughs> ไม่อยากเชื่อ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่ารถสิบเก้าปีนะ รถปีสองพันหนึ่งรถปีไทยก็ปีสี่สี่ตอนนี้ปีหกสาม สิบเก้าปีครับ อ่า ออปชั่น ความล้ำ ความล้ำสมัยของเทคโนโลยีในยุคนั้นถือว่าสุดยอดครับ รถญี่ปุ่นบางรุ่นทุกวันนี้ยังไม่มีเลยนะฮะ ครับดูท้ายกันครับผม ยางอะไหล่ กิ๊บกิ๊บเลยครับ แทบไม่ลงพื้นเลยนะฮะ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีรอยเจาะรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องมืออยู่ครบเลยฮะ สวยงามครับ กว้างขวาง นี่ครับ ท้ายเดิมนะครับ ลอนเดิม ไม่มีชน โช้คยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ดูครับ หัวน็อตไม่เคยแกะนะฮะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคไหมครับ ชัดไหมครับ โอเคนะครับ และที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นครับผม เครื่องมือนะฮะ เครื่องมือประจำรถ อยู่ครบเลยนะฮะ โห เป็นไงครับ บางคันไม่เหลือแล้วนะครับ คันนี้อยู่ครบครับผม สุดยอด ใจหนึ่งก็เสียดายนะครับ <laughs> อยากเก็บไว้ใช้เอง แต่ถ้าท่านใดหาอยู่ก็ ไม่ผิดหวังครับ คันนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับผมไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์อีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ชึ่งเดียวติดครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย กับอีกสองกิโลนะครับ รถสิบเก้าปีวิ่งไปเบอร์นี้ตก เอ่อ สิบเก้าปี เลขไมล์สองแสนสาม ตกแค่ปีละ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะฮะ วิ่งน้อยจริงๆครับคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลดีดูแลถึงนะฮะ ฟอนต์เป็นของ Kenwood นะครับ ระบบเสียงใช้ได้ปกติ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับผม แอร์เป็นแอร์ ดิจิตอลนะครับผม ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นสบายเลยทีเดียวขับสบายนะครับ กระจกไฟฟ้า ใช้ได้ครบนะครับ ขึ้นลงทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้ครบปกติ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ไฟฉุกเฉิน อ้อ ลืมบอกไป ม่านหลัง ม่านหลัง เป็นไง เจ๋งปะล่ะ นู่น ม่านหลัง ใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนดิ อื้อหือ มีไหม มีไหม รถสมัยนี้ สมัยก่อนมีนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย โอเค เราไปดูเครื่องยนต์กันครับ อื่นๆ รายละเอียดอื่นๆ ถ้าผมอธิบายไม่หมดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่าดูเครื่องยนต์กันครับ เป็นไงครับ นิ่งๆเงียบๆเลยนะฮะ ห้องเครื่องแห้งๆเลย ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากครับ คันนี้นะฮะ ห้องเครื่องแห้งๆเงียบๆเลยนะฮะ วิ่งทางไกลสบายเลยทีเดียว อ่ะดูเครื่องยนต์กันครับ เป็นไงครับ ไม่มีอายไม่มีควันเลยนะครับ ปกติครับผม เกียร์ออโต้ขับ smooth smooth เนียนๆทุกเกียร์ทุก speed เลยนะครับ Steptronic ห้า speed ของ อี สี่หก คันนี้นะฮะ อืม ไงบ้างครับ ถือว่า สภาพนี้ ปีนี้เบอร์นี้จัดจ้านจริงๆครับ ไฟยกตายกคันนี้นะครับ สมัยป้ายแดงราคาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านนะครับ สองล้านห้า อ่าวิ่งไปจนถึง สองจุดเจ็ดเก้า หรือ สองจุดแปด ล้านเลยทีเดียวนะครับ แต่คันนี้ณเวลานี้ผ่านมา สิบเก้า ปี <laughs> ไม่ต้องมีเงินล้านก็ได้ขี่ครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บนึง นะครับ ระบบเห็นไหมครับ พัดลมอะไรทำงานปกติหมดเลยนะครับ ที่ปิดก็ดึงลงมาเลยครับ ดึงลงมาเลย ทิ้งลงไปเลย ณตอนนี้ปีนี้ สิบเก้า ปีผ่านไปไม่ต้องใช้เงินล้านครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้คุณได้เป็นเจ้าของเลยทันที นะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขายเงินสดนะครับ ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดไม่ได้แล้วนะครับ แต่ ฝากเล่มได้นะครับ มี บริษัทไฟแนนซ์ท้องถิ่นที่เขารับฝากเล่มอยู่นะครับ ยอดฝากก็ค่อนข้างได้สูงเลยทีเดียว นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้กับผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เบอร์โทรผมนะครับ เอกอุบลรถสวย ริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ Facebook Fanpage เอกอุบลรถสวย รถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับ YouTube Channel ช่องเอกอุบลรถสวยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ จบการรีวิวสดๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ